ไร่ข้าวโพด ป้าโอดนั้นทำสวนมัน แกใช้โอทูทุกปี อินทรีย์เกษตรไทยเรานั้น ของดีใครก็ยืนยัน นิยมใช้การผลิตภัณฑ์โอทู
โอทูโอทูโอทู โอทูยิ่งใช้ยิ่งรวย คุ้มเกินราคาจริงด้วย
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ชนทิพาอยู่ที่อำเภอทับคอจังหวัดพิจิตรนะคะ
ใช้ดีบอกต่อก็รวยเหมือนกับถูกหวย
ชนทิพามาชื่นชมต้นดาวเรืองนะคะ สวยมากงามมากนะคะท่านผู้ชมดูก็แล้วกันว่าสวยไหมงามไหมนะคะ
เกษตรกรโอทู
วันนี้
30,000 กว่าต้นครับ
30,000 กว่าต้น
ครับผม
คุณตึงเราอยู่ที่ไหนวันนี้รู้ไหมหมู่บ้านอะไรเนี่ย
หมู่บ้านเขาพระครับตำบลเขาทรายอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตร
ค่ะถ้าพูดถึงว่าหมู่บ้านเขาทรายจะมีอะไรจุดเด่นที่นี่คะคุณตึงรู้ไหม จุดเด่นเขาเนี่ย
เขาทรายเหรอครับ
จะมีชื่อเสียงด้านอะไร
ถ้าเขาทรายก็วัด
พระพุทธบาทเขาทราย
พระพุทธบาทเขาทรายเป็นวัดที่ดังระดับประเทศเลยครับแล้วก็มี
ขนาดนั้นเลย
ครับ
ค่ะ
มีตักบาตรเทโวทุกปีเลย แล้วหมู่บ้านเขาพระเนี่ย ห่างจากถนน กรุงเทพ
ค่ะ
เชียงใหม่เลี้ยวเข้ามาประมาณ
ค่ะ
กิโลป่ะ
3 กิโล
3 กิโลครับ
3 กิโลก็มาถึงวัดได้เลยนะคะ
ไม่ใช่
มาถึง
มาถึงหมู่บ้าน
อ๋อมาถึงหมู่บ้านเขาพระนี่แหละ
อ่า ครับ
ค่ะมาแล้วในเมื่อไปทำบุญที่วัดแล้ว
ครับ
ก็อย่าลืมมาเยี่ยมชมดอกดาวเรืองนะคะเดี๋ยวไม่นานท่านผู้ชมก็จะเห็นดอกสะพรั่งที่นี่เลยนะคะ
ของคุณป้า
ของคุณป้าอะไรจ๊ะ
ป้าทองคำบุญมีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
ป้าทองคำบุญมีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะหรือชนทิพาจะขอเรียกว่าพี่นวยนะคะเพราะว่าเคยไปเคยมากันจะเรียกพี่นวย
โอ้ ต้นดาวเรือง
อันนี้คือต้นดาวเรืองของพี่ทั้งหมดเห็นคุณถึงว่า
30,000
30,000 กว่า
30,000 กว่าต้น
30,000 กว่าต้นครับแล้
30,000
พื้นที่กี่ไร่
วจะลงต่ออีก
7 ไร่
7 ไร่ 30,000 กว่าต้นแล้วมันงามมากเลยที่เราเห็นงามๆเนี่ยอายุกี่วันกี่เดือน
งามมากอืมใช่ไม่เคยเห็นงามขนาดนี้เลยนะคะเนี่ย
ตอนนี้ 24 วัน
ใช้อะไรคะ
24 วันใช้ โอทูจ้ะ
จ้าโอ้แล้วดู
ใช้ผลิตภัณฑ์โอทูทั้งหมดเรียกไม่ถูก
เนี่ย ค่ะแล้วดูสิคะเนี่ยดอกเยอะไปหมดเลยเนี่ย
อ๋อแล้ว แล้วใครแนะนำให้พี่หน่วยใช้คะ
ป้ารวยจ้ะป้าสำรวย
ป้ารวยคนนี้เลยสำรวยโอ
จ้ะ
อ๋อ
ทู
จ้ะ
แม่รวยเอาอะไรมาให้พี่หน่วยใช้บ้างเพราะว่าพี่หน่วยก็ยังงงอยู่ว่าใช้อะไรก็ไม่รู้แต่ใช้ทุกอย่าง
ใช้ทุกอย่างที่เอามาให้ใช้เป็นของโอทู
อะไรบ้างแม่หน่วย แม่รวย
ก็เอาอย่างชนิดน้ำก็คือซูเปอร์พรีเมียมมาให้เขา
จ้ะ ขวดเหลืองใช่ไหมแม่
ใช่หนึ่งขวด
จ้ะ
แล้วก็ตามมาด้วยปุ๋ยชีวภาพของ โอทู
ก็คือโอทูฟอก้าชนิดเม็ด
ฟาโบก้าชนิดเม็ด
ค่ะ
แล้วก็กันเพี้ย3ตัวมาบวก
การเพี้ยคือฟาวโวนิน
ใช่
3 ตัว
ตัวมาบวกกันฉีด
3 ตัวก็คือมีฟาวโวก้าด้วยใช่ไหมมีฟาวโวก้าฟาวโวนิน
ฟาโบก้า
โอทูซูเปอร์พรีเมียมถูกต้องไหมคะแล้วชนิดเม็ดใช่ไหมพี่หน่วย
ใช่ใช่ ชนิดเม็ด
จ้ะใช้ชนิดเม็ด
คือก่อนเริ่มแรกก็คือฉีดก่อน
ฉีดพ่นก่อนใช่ไหมคะ
ฉีดพ่นก่อนแล้วก็ถึงจะให้ปุ๋ยทางดินตาม
ตอนที่ฉีดพ่นอายุเท่าไหร่พี่หน่วยจำได้ไหมหลังจากปลูกดาวเรืองแล้วนะ
กี่วัน
8 วัน
หลังจากปลูก8 วันก็จะฉีดชนิดน้ำรวมกันหมดเลยใช่ไหมแม่รวย
จ้ะ
ใช่
ค่ะแล้วหลังจากนั้น
ก็จะใส่ปุ๋ย
ตาม ตาม
ใส่ชนิดเม็ด
ตามไม่ได้ปุ๋ยชนิด
ใส่ชนิดเม็ด
หลังจากกี่วันใส่เม็ดพี่หน่วย
ได้13 วันใส่เม็ด
13 วัน
แล้วใส่ไอโอทู ชนิดเม็ดฟาโวก้าแล้วบวกอะไรไปด้วย
ปุ๋ยเคมี
สูตรอะไรคะ
สูตร16 16
อ๋อ
อ๋อผสมด้วย
ผสมด้วย
ผสมกับโอทูซุปโอทูโฟกาชนิดเม็ดก็คือเป็นตัวปรับสภาพดินนั่นเองนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะดินดีทุกอย่างก็ดีไปหมดพี่หน่วยเนี่ยเปิดใจรับใช้ พี่หน่วยเปิดใจใช้ผลิตภัณฑ์โอทูทั้งชนิดน้ำและชนิดเม็ดก็คือครบวงจรเลย
จ้ะ
ครบสูตรทุกสิ่งทุกอย่างมันจึงได้ผลดีขนาดนี้ใช่ไหมพี่หน่วย
ใช่จ้ะ
แล้วก็พี่หน่วยของคนอื่นมันงามอย่างนี้ไหม
ไม่งามจ้ะไปดูเขาแล้วมันไม่มีกิ่งมีก้านอย่างนี้ แต่ของพี่ด้วยนี่กิ่งใหญ่
ใหญ่มากเลยคุณเล็กดู
อืมใช่ ใช่กิ่งใหญ่มากเลยค่ะแล้วก็ต้นนะลำต้นนี่ใหญ่
อวบค่ะ
ออกดอกเยอะมากเลยอ่ะ
มันงามมากนะคะชนทิพาก็เคยเห็นแต่มันไม่ใช่อย่างนี้พี่หน่วย
ใช่ เออ
มันจะต้นเล็กๆหลอดๆแห้งๆใช่ไหมคุณเล็ก
ใช่ มันจะเล็กเล็กแห้งๆครั้งแรกเหมือนใบว่ามันจะเหลืองเนาะ
ของคนอื่นเขาไม่ได้ใช้โอทูมันไม่งาม
แต่นี่มันเขียว สดดีจังเลย
เนาะ
อย่างนี้
พูดถึงว่างามไหม
เนาะ
งามครับงามมากเลย
งามงาม
งามมากเลยเนาะอู้มันอวบแล้วคิดว่าถ้ามันออกดอกมันจะเป็นยังไงคุณถึงว่า
งามมากเลยอ่ะเออ โอ้โหมันน่าจะใหญ่เนาะ
ต้นหนึ่งมัน
ดอกใหญ่
ต้นนึงประมาณไม่ต่ำกว่า10
กี่ดอก
ดอกใหญ่มากเลย
ดอก
ก็คือตอนนี้ท่านผู้ชมเห็นนะคะความสมบูรณ์ของต้นเนี่ยมันพร้อมที่จะออกดอก
ใช
ดอ่กนี่ก็ต้องน่าจะได้ผลผลิตดีเหมือนความสมบูรณ์ของลำต้นนะคะ
อืม
ก็คือพร้อมที่จะให้ผลผลิตที่ดีที่งามใช่ไหมคุณตึงมองอย่างนั้นไหม
ครับ
มองยังไงคุณตึงตัวเองมองไง
นี่ไงตามกิ่งเนี่ยครับพอกิ่งออกช่อออกมาอย่างเงี้ยคือหนึ่งดอก
ค่ะ
เราคิดดอกไอ้คิดดูนะ
หนึ่งดอก
ดอกละบาทกว่านี่30,000กว่าต้นต้นนึงเกือบ10 ดอกในวันนึงจะเก็บยังไงอะ
นั่นจะเอาเงินไว้ไหนพี่หน่วย
จะเอาไปไว้ไหนสตาง้ค์นะ
เอ ย
โอ้โห
ถ้าไม่มีมาฝากคุณตึงใช่ไหม
ใช่
ครับ
กระเป๋าใหญ่ไหมคุณเล็ก
อ๋อเตรียมมาเรียบร้อยแล้วค่ะตอนเนี้ยเตรียม
งาเตรียมส่วนแบ่ง
พี่นายก็กะว่าสัก 15 ดอก
ไว้ใส่เลยนะคะ
ต้นหนึ่งสัก15 ดอกดอกละบาท
นั่น
คูณด้วย30,000 ต้น
โอ้โห
โอ้โ
ผมปวดหัวแทนป้า
ทีนี้นะคะ
ห
แล้วเครื่องนับเงินมาด้วยนะ
เอาเครื่องนับเงินใช่ไหม
ได้เยอะมากเลยล่ะเนี่ย
ครับ
มาแล้วก็มาแบ่งไว้ที่ของคุณเล็ก
ใช่
พี่หน่วยวันนี้หน้าตาสดชื่นแจ่มใสจริงๆนะคะเปิดรับความรวยนะคะเปิดรับเงินรับทองผลิตภัณฑ์โอทูเนี่ยในมุมมองของพี่หน่วยคิดว่าช่วยเกษตรกรได้มากน้อยอย่างไรบ้างคะพี่หน่วย
คิดว่าช่วยได้มากเลยเต็มร้อยเลย
เต็มร้อยเลย
เต็มร้อยเลย ทีแรกไม่มีใจเลยสักนิดเดียว
เออ
อืม
เอามาใช้ครั้งแรกไม่มีใจเลย
เผยความในใจ
เป็นยังไงไม่มีใจ
ใช่
ใช้เพราะความ
เอาใจไปไหนพูดให้
เหมือนว่า
เกรงใจ
ฟังหน่อย
ไม่เชื่อถือไม่เคยเห็นไม่รู้จัก
ไม่ เพราะเรายังไม่เคย
ไม่รู้จักโอทูเลย
ไม่รู้จักเลย
เอาแล้วซื้อมาได้ยังไงไม่รู้จักทำไมกล้าซื้อ
เกรงใจ
เกรงใจป้ารวยป้ารวยเอามาแนะนำให้
จ้า
ก็ซื้อไปเพราะความเกรงใจ
เดี๋ยวไปอย่างนั้นแหละ
ซื้อไปอย่างนั้นแหละ
แสดงว่าไม่ได้เชื่ออะไรเลยว่าดีไม่ดี
ไม่ได้เชื่อแล้วไม่รู้จัก
ไม่เพราะว่าเขาไม่มีข้อมูลเรื่องโอทู
แล้วตอนนี้เชื่อ
ค่ะ
ข้อมูลแล้วไม่รู้จักยาอะไรปุ๋ยอะไรไม่เคยรู้จักเพิ่ง
ยัง
ค่ะ
เพราะเขาไม่เคยทำเกษตร
กระโดดเข้ามาทำดาวเรืองครั้งแรก แม่ค้าไม่เคยทำดอกไม้ไม่เคยทำเกษตร
อืม
โดดเข้ามาครั้งแรกก็
โอ้โหแล้วเราทำได้นะ
เนาะ
ค่ะ
เนี่ยไล่เราเนี่ยจะเอา
แนะนำเอา
เออ
มะม่วงออกให้หมดเลย
ลองใช้ดู
ค่ะ
เนี่ยทำดาวเรืองเนี่ย
ใช้แบบเกรงใจ
ใช้แบบเกรงใจก็คือไม่เชื่อเลยตอนแรกๆอ่ะ
ไม่เชื่อเลย
แต่ผลลัพธ์มันจะเกรงใจไหมเนี่ย
เคยคิดไหมว่ามันแพงเหมือนคนอื่นมองไหมมันแพงอะไรอย่างนี้เคย
มีคนรับซื้อป้า
ก็
มองไหม
เขาเตรียมเลย
คิดในใจเหมือนกัน
จะลงก็ได้นะ
เนี่ยพวกนี้ต้นอ่ะเนี่ยพวกต้น
ว่าแพงแต่พอมาเห็นราคาแล้วก็ไม่แพง
เขามีพันธุ์มาให้แล้วมีคนมารับ
อ๋อ
พอมาใช้แล้วยิ่งถูกใหญ่เลย
ซื้อเองเลย
เออเนี่ยพื้นในสวนเราทำได้เลยเนี่ย
นั่นที่ว่ายิ่งถูกมันเป็นยังไง
ใช่
ใจน้อย
ใช้นิดเดียว
อ่า
ใช้นิดเดียวแต่ได้ผลเยอะได้ผลเต็มร้อย
ได้ผลเยอะ เออ
แล้วเห็นต้นตอนนี้ ประทับใจมากอยากให้พี่น้องชาวเกษตรกรทุกคนได้ใช้เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าได้ใช้กับตัวเองได้เห็นกับตัวเองแล้ว
หนึ่งเราก็ได้ปลอดภัย
ค่ะ อ่า
ไม่มีสารเคมีปลอดภัยทุกอย่าง
ค่ะ
ดอกไม้ต้องไปไหว้พระ
พี่หน่วยเห็นว่ามันมีช่วงหนึ่งตอนนั้นมันจะตายแหล่ไม่ตายแหล่แล้วเอา
ต้องให้ปลอดสาร อ๋อ
ผลิตภัณฑ์โอทูตัวซูเปอร์มาใช้มันฟื้นมันจริงไหมพี่หน่วยพูดให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะพี่
จริงจ้ะ จริงจ้ะตอนแรกใช้ไม่ได้ใช้อะไรน้ำฝนตก น้ำมันท่วมต้นเหลืองหมด
ค่ะ ค่ะ
ก็คิดว่าเงินแสนละลายไปตรงนี้ละ
เออไม่เหลือแล้วหมดแล้ว
ไม่เหลือแล้วหมดแน่นอน
จ้ะ
พอเอาผลิตภัณฑ์โอทูมาทั้งฉีดทั้งใส่ทางดิน
เอาดินด้วยฉีดพ่นทางใบด้วย
ใช้ทางใบด้วยทางดินด้วยพอได้สัก
ค่ะ ค่ะ
3-4 วันมาดูใบเหลืองก็เริ่มมีสีเขียวขึ้นมา
เปลี่ยน เขียว
เออ
ก็พอดีอีกอาทิตย์หนึ่ง ตอนแรกไม่ลงไปดูละ
ค่ะ
คิดว่าปล่อยทิ้งแล้วตรงนั้นช่างมันเถอะ
อืม
อ่า
ใส่แล้วก็แล้วไป
อืม
ค่ะ
พอได้อาทิตย์เดินไปดูโอ้โหฟื้นกลับขึ้นมาเขียวหมดเลย
นั่น
อืม
ก็ไม่มีเสียเลย
ค่ะ
ทั้งหมด
ก็ทั้งหมดได้คืนมาหมดเลย
ได้คืนมาหมด
ที่ว่ามันจะเสียหายเป็นแสนที่นี่มันจะกลับมายังไงบ้างเนี่ย
มันรอดหมดแล้ว
รอดหมดแล้ว
ตอนนี้คงจะกลับมาเป็นล้านแล้วล่ะ
ไม่รู้กี่ล้านแล้วเนี่ย
โอ้โห
เออ
ไม่มาเป็นแสน
แบบ
ได้เป็นล้าน
แล้วคิดว่า
ยิ้ม
เป็น
เป็นล้าน
เลยเนาะแบบ
ค่ะ
ไม่ต้องพูดแล้วเรื่องแสนอะต้องเป็น
ล้านนึงยังจิ๊บจิ๊บเลยเนี่ย
คุณถึง
ล้าน
เนาะ
แบบนี้ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์โอทูนั่นแหละใช่ไหมคุณถึง
ใช่ ใช่
ใช่
ใช่ไหมพี่หน่วย
ใช่
ใช่เลย
แบบนี้ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์โอทูนะ
ใช่ค่ะ
นี่
คะ
นี่
ที่สามารถช่วยเกษตรกรที่ว่า
อีก
ให้ฟื้นได้
จะรอดแหล่ไม่รอดแหล่ที่ว่านะคะกลับมาฟื้นคืนชีพกลายเป็นเงินเป็นทองแบบนี้นะคะ
ฝืนได้อืม
เป็นเศรษฐีนีคนใหม่เนี่ย
ท่านผู้ เศรษฐีนีคนใหม่เลยนะคะท่านผู้ชมคะตอนนี้ที่เราเห็นก็คงจะเป็นต้นที่ยังไม่ออกดอกไม่นานเราจะพาท่านผู้ชมมา
อืม
มาดูดอกจริง
อวดอีกทีนึงก็คือช่วงที่ดอกมันออกสะพรั่งนะคะวันนี้แต่ดูที่วันนี้ดูแล้วก็ไม่ผิดหวังนะคุณเล็ก
ใช่ ใช่ ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังค่ะ
ได้ผลดีจริงๆทุกต้นเลยนะคะไม่เฉพาะว่าเฉพาะช่วง
เพราะว่างามทุกต้นเลยค่ะที่มาเนี่ยเห็นไหม ทุกงามเนี่ยทุกต้นเลยขนาดต้นเล็กนะยังงามเนาะ
ข้างหลังก็งามไปหมดนั่นแหละท่านผู้ชม
ใช่
อันนี้เราก็ต้องบอกท่านผู้ชมทางบ้าน
ค่ะ
ผู้ที่ทำเกษตรด้วย
อืม
ว่าการพูดเราพูดยังไงก็ได้แต่การพิสูจน์ต้องลงมือทำ
ใช่เราต้องมาต้อง
ต้องใช้ใช่ไหมแม่
จริงทำจริงเห็นจริงรู้
ใช้
ค่ะ
ใช่
จริง
จะได้
ถูกไหมอย่างนี้ปกปิดกันไม่ได้
ค่ะ
ใช่
จะฟ้องด้วยต้น
อ่า
ให้เกษตรมั่นใจตรงนี้
อันนี้ก็คือบทพิสูจน์ว่าเกษตรกรใช้ผลิตภัณฑ์โอทูรุ่นใหม่นะคะรุ่นโอทูขวดเหลืองโอทูซูเปอร์พร้อม
อืม ใช่
ใช่
ชนิดเม็ด
ใช่
ก็แบบนี้แหละนะคะไม่ผิดหวังใช้แล้วก็คือคำว่ารวยนั่นแหละนะคะไม่รู้ว่าวันนี้มีเบอร์โทรไหมถ้าเกิดท่านผู้ชม
อืม
มี
จะโทรเข้ามาบอกเบอร์เลยค่ะ
ถ้าจะติดต่อสอบถามเกี่ยวกับดอกดาวเรืองก็ติดต่อที่08
ค่ะ ค่ะ
082-166-5909
ก็เบอร์ของพี่นวย ของเบอร์แม่รวยมีไหม
ใช่ เบอร์ของ
ถามเรื่องธุรกิจอยากรวยเนาะ
ดิฉันก็ ธุรกิจอยากรวยเราก็มาศึกษาร่วมกันได้ก็คือ
อืม
081-324-5219
ค่ะท่านผู้ชมทั้งสองเบอร์นี่แหละโทรมาได้เลยนะคะ วันนี้ดูแล้วไม่ผิดหวังนะคะท่านผู้ชมอยากรวยก็ต้องโทรเข้ามานะคะ และวันนี้ทีมงานของเรานะคะ มีคุณตึงคุณเล็กแล้วก็ชลธิภาพี่หน่วยแม่รวย เราทั้ง5คนก็ลาท่านผู้ชมเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อหนุ่มกลับบ้านก็พบว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนไป เพราะใครๆ รู้จักใช้สารปรับสภาพดินด้วยโอทูฟลาโวกาสารอินทรีย์ที่สกัดเข้มข้น เปลี่ยนสภาพดินให้มีค่าความเป็นกลาง ช่วยให้ปลูกพืชได้งาม ทั้งพืชสวน พืชไร่ และช่วยย่อยสลายฟางข้าว รวมถึงเมล็ดวัชพืชที่อยู่ในดิน
ถ้าหนุ่มอยากรู้ว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนเป็นบ้านทุ่งดินดำได้ยังไง ลองเอาโอทูฟราวก้าไปใช้ดูสิจ๊ะ
ไม่เชียร์ แต่พอเวลาที่คุณภรรยาดูดีเนี่ย คุณสามีก็เจริญอาหารอย่างนี้แหละครับ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม F2 โทรเลย
โอทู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 ยิ่งใช้ยิ่งรวย คุ้มเกินราคาจริงด้วย ใช้ดีบอกต่อก็รวยเหมือนกับถูกหวย เกษตรกรโอทู
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ชลธิภาอยู่ที่บ้านโพนเมือง
ตำบลโพนเมือง
ตำบลโพนเมืองอำเภอเหล่าเสือโก้ก
เราเสือโคก
จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ วันนี้มาพาท่านผู้ชมมาดูแปลงนาที่มีปัญหาค่ะ ซึ่งท่านจะมองเห็นว่าข้างหน้าชลธิภาเนี่ยเป็นแปลงนาข้าวนี่แหละ แต่ข้าวมันไม่งามใช่ไหมคะพ่อ
ใช่
ข้าวมันจะไหม้เลยนะคะ
ข้าวไหม้
ข้าวไหม้แล้วมีปัญหาอย่างเงี้ยเยอะเลยใช่ไหมคุณวินัย
ครับ
ค่ะ แล้วก็ จริงๆแล้วผลผลิตอ่ะถ้าเกิดว่าข้าวเป็นแบบนี้ผลผลิตก็ไม่ดีแน่นอนใช่ไหมพ่อ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีขาดทุน
ไม่ดี
ขาดทุน
ขาดทุน
ใครเป็นเจ้าของนาคะเนี่ย
นายพ่อวิมล
พ่อวิมลสวัสดีค่ะพ่อ
โอ้ใช่
ค่ะ แล้วก็พ่ออุดมนะคะสวัสดีค่ะพ่อ
จ้า สวัสดีจ้า
ค่ะ ทีนี้เราต้องมาคุยกับเจ้าของนาก็คือพ่อวิมลนี่แหละพ่อวิมล นาของพ่อเองเลย
ครับผม
ทั้งหมดกี่ไร่คะพ่อ
30 ไร่ตัวนี้แปลงนี้
30 ไร่ใช่ไหมพ่อ
ครับผม
30
แล้วทีนี้เราดูตอนนี้ก็คือนามันมีปัญหานั่นแหละ ตอนนี้ข้าวอายุกี่เดือนเนี่ยพ่อเนี่ย
2 เดือน
2 เดือน
2 เดือนเป็นนาหวาน
หน้าบ้าน
หน้าหวาน
นาหวานก็คือหวานแห้งหวานฝุ่นนี่ใช่ไหมพ่อ
บ้านคุณครับ
ขั้นตอนของพ่อพ่อทำยังไงข้าวมันถึงไหม้อย่างเงี้ยค่ะ
ที่แรก
ที่แรกเลย
ทีแรกก็ไถแล้วก็
ไถดะ
ไถละก่อน
ขาด
ค่ะ
ไถขาด
แล้ววันนี้ก็มา
ค่ะ
เอาข้าวหวาน
เอาพันธุ์ข้าวหวาน
เอาหวาน
ค่ะ
ไม่ใช่เอาขี้ไก่หว่านก่อนหมอ
พร้อมกันไปเลย
อ๋อหวานพร้อมกันไปเลย
หวานข้าวหวาน
ผู้หว่านขี้ไก่ก็หว่านผู้หว่านข้าวก็หว่าน
บ้าน แม่นครับ
ค่ะ
ครับ
ทั้งเม็ดพันธุ์ข้าวกับขี้ไก่ก็หวานพร้อมกันไปเลย
บ้าน มาครับ
พร้อมกันคลุกเข้า
ก็คือปกติเราทำกันอย่างนี้ใช่ไหมพ่อแถวบ้านแต่ที่เขาทำกันอย่างนั้นว่างั้นเถอะ
มันก็เอารถตีไปเลย
แล้วทำกันอย่างนั้น
ที่ผ่านมาใช่ไหมพ่อวิมล
ครับ
หลังจากนั้นเราจะยังไงรอฝน
รอฝน
ครับ
ลงเมล็ดข้าวมันก็งอกขึ้นมา
ครับงอกขึ้นมา
งอกขึ้นมาใช่
ค่ะแล้วงอกขึ้นมาแล้วอยู่ๆมันทำไมถึงไหม้เป็นเวิ้งอย่างนี้เหรอคะ
ฝนไม่ตก
ครับ ฝน
ขาดน้ำขาดฝน
มันขาดน้ำขาดนี่มัน
อ๋อ
ฝนไม่ตก
ก็คือมีปัญหาเรื่องน้ำน้ำไม่พอนะคะ
ปัญหาเรื่องน้ำ
เมื่อน้ำไม่พอตรงนี้ซึ่งขี้ไก่ที่มัน
มัน
อยู่บนพื้นดินอยู่แล้ว
ครับ
ตามที่ชนที่พาคิดว่านะคะ
ครับ
แล้วทีนี้มันเป็นไปได้ไหมพ่อที่มันจะเกิดความร้อนระอุในชั้น
เป็น
อาจจะเป็นไป
ดิน
100% เลย
ได้ อาจ
เป็น 100%
จะเป็นไปได้
ค่ะ
เหมือนนั่นกับแก๊สเราเอาน้ำหยดใส่มันจะ
ใช่ ประมาณนั้น
ละลายเป็นฟองเป็นไอขึ้น
ค่ะ
อาจจะเป็นไปได้
มาเลย
อ๋อพ่อเคยมาดูไหมเวลาน้ำลงแล้วมันเป็นฟองขึ้นอย่างนั้นไหม
ไม่เห็นแต่เปรียบเทียบมันเหมือน
อ๋อแต่คาดการณ์ว่ามันน่าจะประมาณนั้น
คิดว่า
เป็นอย่างนั้น
ค่ะวันนี้นะคะชลธิภาก็ได้เอาเครื่องวัดดินนะคะก็คือมิเตอร์วัดดินตัวนี้แหละนะคะค่ะมิเตอร์วัดดินนะให้ท่านผู้ชมดูก่อนตัวนี้เอามาทดสอบดูดินที่นี่ว่ามีปัญหายังไงซึ่งโดยสภาพดินก็คือเป็นดินทรายนะคะดินทรายทั้งหมดลักษณะของนาดินทรายจะเป็นการดูแลที่ยากมากเกษตรกรทำไร่ทำนาผลผลิตได้ไม่ค่อยเต็มที่นะพี่วิมล
ครับผม
ก็คือนาดินทรายเพราะฉะนั้นการดูแลของเกษตรกรต้องมีการดูแลเป็นพิเศษที่สุดถึงจะได้ผลผลิตดีนะคะพ่อ
ใส่ใจ
ต้องใส่ใจมากๆเลยนะคะทีนี้เรามาดูว่าเมื่อชลธิภาเอามิเตอร์วัดดินตรงนี้มาจิ้มดูที่ดินของพ่อวิมลนะคะจะเห็นค่านะคะค่าของตัวมิเตอร์ตรงนี้มันอยู่ที่ 6.5 นะคะซึ่งชลธิภาก็เอามาจิ้มดูนะคะเดี๋ยวกล้องจะตามมาดูไหมคะ จิ้มดูก็ไว้นานสักพักแล้วล่ะนะคะ จะเห็นว่าค่าตรงนี้อยู่ที่ 6.7 6.8 เลยเกือบ 7 เลยคุณวินัยก็คือตรงนี้บ่งบอกถึงว่าดินมันเป็นด่างหรือดินเค็มนะคะพ่อ ดินเป็นด่างหรือดินเค็มเพราะตรงนั้น จริงๆแล้วสภาพดินเนี่ยมันต้องอยู่ที่ประมาณ5 ถึง 6.5 ประมาณนี้ก็คือดินคุณภาพดีค่า pH ดีดินดีทุกอย่างก็ดีหมดนะพ่อแต่วันนี้นาของพ่อก็คือดินนะคะ
ครับ
ดินเนี่ยจะเป็นดินทรายนะคะเดี๋ยวชลธิภาให้ท่านผู้ชมดูนี่ค่ะเป็นลักษณะดินทรายทรายจริงๆเลยค่ะนี่ค่ะนาดินทรายนะคะตรงนี้จะมีปัญหาผลผลิตจะตกต่ำถ้าเกษตรกรทำไร่ทำนาเนี่ยนะคะเนี่ยพ่อดูนี่คือดินทราย ค่ะการดูแลจะค่อนข้างจะยากมากวันนี้นะคะชลธิภาก็จะท้าพิสูจน์ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าลักษณะนาดินทรายแบบนี้แหละนะคะแล้วเกษตรกรเอาขี้ไก่มาใช้ที่ว่ามันร้อนแล้วอู่แล้วข้าวมันจะไหม้เป็นเวิ้งเป็นเวิ้งเต็มไปหมด ผลิตภัณฑ์โอทูสามารถพลิกฟื้น คืนชีวิตให้กับเกษตรกรพื้นที่ในหมู่บ้านโดนเมือง
โพน
คนเมือง
ในหมู่บ้านโพนเมืองนะคะได้มากน้อยเพียงใดเดี๋ยวเราก็จะติดตามไปดูกันแต่คุณวินัยเห็นว่าคุณวินัยได้ใช้โอทูแล้วไม่ใช่เหรอคะ
โพน
ครับ
ใช้ได้ยังคะ
ใช้แล้วครับ
ใช้แบบไหนบ้าง
ใช้ชนิดเม็ดใช้ชนิดน้ำ
ใช้หมดเลย
ครับ
ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูนาคุณวินัยชลธิภาก็จะแนะนำให้พ่อวิมลนะคะ เอาผลิตภัณฑ์โอทูชนิดน้ำมาฉีดพ่นก่อน ฉีดตอนนี้เลยนะคะ ก็คือตื่นเช้าขึ้นมาฉีดเลย
อืม
ฉีดชนิดน้ำประมาณ 7 วันพ่อก็หว่านตัวปรับสภาพดินของโอทูผสมกับเคมีของพ่อสูตร 16 16 8 ใช่ไหมคะ ใส่ประมาณ 10 กิโลต่อ 1 กระสอบของ O2 นะ O2 25 กิโลคลุกเคล้ากันแล้วพ่อก็หว่านไปที่1ไร่ นะพ่อนะ พ่อใช้แบบนี้พ่อจะไม่ผิดหวังเลย แล้วก็เดี๋ยวชนทิพาก็จะมาดูอีกทีหนึ่งว่า หลังจากที่พ่อใช้ตามที่ชนทิพาแนะนำมันจะได้ผลอย่างไรนะคะ
อืม
ทีนี้ก่อนที่เราจะมาดูผลงานตรงนี้หลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์ O2 แล้ว